สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ หก พฤษภาคมนะครับ ร้านหมูกรอบหกสามแฟรนไชส์นะครับ ก็จะประกอบด้วยหม้อทอด แปด ลิตรนะครับ แล้วก็มีกล่องแพ็กเกจ แล้วก็อุปกรณ์การทอดนะครับ ถุงมือนะครับ แล้วก็ถุงมือความร้อนนะครับ ตาชั่งนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ชั่งมีสองชนิดนะครับ แล้วก็จะมีตู้เก็บของอย่างดีนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีตู้เก็บของข้างใต้นะครับเป็นอย่างดี เป็นระบบตู้ทอดไฟฟ้านะครับ เพื่อคุมคุณภาพ ให้ได้ นะครับ ซึ่งเราก็จะมีแพ็กเกจ ลักษณะนี้นะครับ รายละเอียดก็สามารถเข้าไปดูได้ในหน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับ การทำแฟรนไชส์ที่ร้านนะครับ แรกที่เราจะทอดหมูกรอบในชุดแรกนะครับ ก็จะอยู่ที่เอ่อ ร้อย ห้าสิบองศานะครับตัวนี้ นะครับจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบองศา เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแล้วเราค่อยมาดูกันต่อครับ ตอนนี้ โอเคเรามาวัดอุณหภูมิน้ำมันนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ ก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบพอดี ทั่วๆกันนะครับ โอเค เราก็จะเอา หมูกรอบชุดแรกนะครับ ลงไปทอดเอาชุดเล็กนี้ก่อนนะครับ เป็นชุดทอดในรอบแรก เอาหนังลงนะครับ นะครับ แล้วเราจะทอดเป็นเวลาห้านาที เดี๋ยวไหนใส่ก็ใส่ให้คุ้มซะหน่อยนะครับตัวนี้ มันจะมีพื้นที่เหลือด้วยความที่เป็นถังแปดลิตรก็จะมีพื้นที่พอสมควร โอเค แล้วเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เป็นเวลาห้านาทีนะครับ อันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างก็อยู่ในแพ็กเกจของเรานะครับสำหรับแฟรนไชส์หมูกรอบ แล้วเราก็กดสตาร์ทเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ รอบแรกนี่เป็นการทอดให้หนังตึงก่อนนะครับ เราจะประมาณห้านาทีก่อน โอเค ตัดมาก็เดี๋ยวเรามาพลิกกลับด้าน เนื้อกันบ้างนะครับ ตอนนี้ด้านหนังทอดไปแล้ว เราจะทอดให้พอตึงๆพอนะครับ ครับ จะไม่ให้เอ่อมัน สุกมากนะครับเอาพอตึงๆพอเขาจะเริ่มพองๆหน่อยๆนะครับแต่เราเอาแค่นี้พอเรากลับด้านเนื้อลงทอด นะครับเราจะกลับด้านเนื้อลงทอดเป็นเวลา สองนาทีนะครับ ที่ความร้อยร้อยห้าสิบองศา นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วครับแต่ยังไม่ได้ที่เท่าไหร่ เราก็ จะเอาหมูกรอบขึ้นมาพักก่อนนะครับ อันนี้ก็รอบรอบเนื้อนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทอด สองนาทีพอนะครับ เราก็จะเอาหมูกรอบที่ทอดแล้วทั้งด้านเนื้อทั้งหนังและเนื้อนะครับเอามาพักก่อน นะครับเอามาพักก่อน แล้วก็ในระหว่างนี้ผมก็จะทอดชุดอื่นต่อไป เลยนะครับในระหว่างที่พักเดี๋ยวมาเจอมาเจอมาดูมาเจอกันอีกทีตอนที่ทอดรอบที่สองนะครับ นี่ก็จะเอาชุดนี้ขึ้นมาพักก่อนมันก็เริ่มพองได้ที่แล้วล่ะ นะครับที่ความร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบองศา นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะ พักชุดนี้ไว้ก่อนทั้งหมด ครับ ที่รอชิ้นอื่นๆนะครับระหว่างที่รอชิ้นนี้ให้ให้ให้แห้ง เซ็ตตัวให้ดีก่อนนะครับเราทอดให้เขาหนังตึงก่อนระหว่างนี้เราก็ ทอดชิ้นอื่นต่อไปเพื่อจะทำการขายระหว่างวันนะครับ อันนี้ก็ เป็นชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สามชุดแรกนี่จะเป็นชุดละห้านาที โอเค อุปกรณ์ทุกอย่างก็มีพร้อมอยู่ในเซ็ตเลยนะครับสำหรับการที่จะเพื่อนๆเข้ามาเรียนทอดกันได้ เราจะเห็นได้ว่าเนื้อหมูจะเริ่มพองมาประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับ เราจะให้เขาพอตึงๆนะครับจริงๆแล้วก็จะมีเสียงระเบิดปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่บ้างนะครับแต่เราจะคุมไว้นะครับที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศา ถึงหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับประมาณชุดละห้านาทีเท่านั้นนะครับ ก็ภาพรวมเนื้อก็หมูจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวก็พักก่อนเดี๋ยวเรามาลงรอบสองกันสิบนาทีที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ แล้วก็จะเอาหมู ชุดแรกนะครับชุดนี้ที่มาชุดแรกเลยจะเป็น เอาลงกระทะนะครับโดยการเอาหนังลงคว่ำลงก่อนนะครับตอนนี้ อ่าลงมาแล้วนะครับ อันนี้เราจะใช้เดี๋ยวเราจะไปปรับความร้อนอีกทีนึงครับเรายังไม่ได้ปรับความร้อน โอเคแล้วมันก็จะเริ่มฟูมาก ในท่อนนี้ก็ ตอนนี้ความร้อน อยู่ที่ ร้อยร้อยหกสิบเราจะเร่งไปที่ร้อยแปดสิบนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็จะเปิดจับเวลาไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ไฟ ค่อนข้างใช้แอมป์สูงนิดนึงนะครับสำหรับระบบสายไฟนะครับใช้ระบบสายไฟธรรมดาเนี่ยมันจะละลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้สายไฟเฉพาะนะครับซึ่งในซึ่งในระบบเรามีให้ครบหมดทุกอย่างนะครับทั้งปลั๊กและระบบสายไฟที่ครอบคลุมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับหลังจากสิบนาทีชุดแรกหน้าตาหน้าตาจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ทอดครบสิบนาทีแล้วเรามาดูกันนะครับนาฬิกาดังแล้ว ที่ความร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเดี๋ยวเรามากลับทอดด้านเนื้ออีก สามนาทีเท่านั้นก็พอนะครับตอนนี้ก็เริ่มฟูมากกว่าระดับแรกแล้ว อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่เราเราทอดรอบสามอีกทีหนึ่งไฟแรงที่สองร้อยครับแต่ตอนนี้เรา เอาเราทอดรอบหนังรอบเนื้อตรงนี้ก่อน นะครับมันจะฟูสวยแล้วนะครับ ระดับหนึ่งละ อันนี้มันมีเนื้อที่ผมทอดไว้อยู่นะนี่เป็นส่วนของเนื้อ ตอนนี้จะเห็นความสวยงามของสีสันของเนื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะตั้งเวลาไว้ที่ ห้านาทีนะครับ กดสองปุ่มพร้อมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้นาฬิกาแฟรนไชส์ด้วยกันเลย เอาสักสามนาทีพอ ครับเราตั้งไว้ที่สามนาทีแล้วเราก็รอด้านเนื้อ เดี๋ยวจะมาทอดรอบที่สามกันระหว่างนี้นี้ก็หลังจากที่เนื้อนี้ขึ้นแล้วก็จะทอด ทั้งหมดอีกทีหนึ่งเพื่อรอขายนะครับโดยที่ จะทอดที่สิบนาทีหนึ่งร้อยแปดสิบองศาให้หมดก่อนแล้วถึงจะทอดรอบสามนะครับที่ความร้อนสองร้อยนาทีห้านาทีสองร้อยองศาห้านาที โอเค อันนี้ก็จบรอบสองแล้วนะครับนาฬิกาก็ร้องแล้ว เรามาดูกันกับ รายละเอียดทั้งหมดของการทอดหมูกรอบรอบสองนะครับสำหรับสูตรของหมูกรอบหกสามนะครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้ทั้งหมดนะครับและระหว่างนี้ผมก็จะชุดที่จะทอดขายก็จะทอดทั้งหมด ตามสูตรหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สิบนาทีในหมดทุกชุดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็สังเกตความแตกต่างกับ ทอดชุดแรกกับทอดชุดสองมันจะเริ่มมีความกรอบแล้วแต่มันยังไม่ฟูเต็มที่ ครับ อันนี้ก็ต้องพักไว้ประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะทอดชุดอื่นรอไปนะครับ หมูกรอบก็เป็นหมูกรอบทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะทอดรอบสามเพื่อให้เขากรอบนานขึ้นแล้วก็ฟูมากกว่าเดิมนะครับในเวลาห้านาทีซึ่งจะตั้งไฟเป็นไฟเต็มเลยครับสองร้อยองศาเป็นเวลาห้านาทีทุกชิ้นนะครับ ตอนนี้ไฟแดงจะติด เดี๋ยวเรารอให้ไฟแดงดับลง เพราะว่า ถ้าไฟแดงออกดับลงองศามันจะได้ที่สองร้อยองศาพอดี ตอนนี้วัดอุณหภูมิก็ได้ที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับ เดี๋ยวรอให้อุณหภูมิเขาขึ้นไปสักพักหนึ่ง ขึ้นละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้ก็ต้องใช้ไฟระบบสายไฟที่สัมพันธ์กันด้วยนะครับ ของในแฟรนไชส์เราก็มีมาให้ครบ ทั้งสายไฟที่ สามารถรับแอมป์สูงๆได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ รอไฟเขียวดับก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ แต่ในในชุดของอุปกรณ์ที่เรามีในเซ็ตก็จะมีตัววัดอุณหภูมิตัวนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้วัดอุณหภูมิน้ำมันสำหรับเพื่อนๆที่จะหัดทอดหมูกรอบก็จะได้ทอดได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถขายได้จริง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า องศาแล้วนะครับ เดี๋ยวไฟเขียวก็คงดับ สักพักหนึ่ง จะเห็นจุดแดงๆนั่นคือจุดที่ไฟเขาเล็งนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้ว เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเร่ง time lapse นะครับ ในระหว่างที่กล้องเล็งอยู่ตรงนี้ เพื่อให้ได้ไฟสีเขียว โอเค จริงๆนี่ก็สองร้อยองศาแล้วนะครับ เราก็เอาลงได้แล้ว ไฟเขียวดับพอดีนะครับ รอห้านาทีนะครับ รอบน้ำมันรอบนี้ก็ ทอดได้เต็มที่เรามาดูหมูกรอบที่ผ่านความร้อนสองร้อยองสองร้อยองศานะครับในด้านหนังกัน นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะกรอบพองสวยงามแล้วนะครับ เป็นหมูกรอบแล้ว แล้วก็จะกรอบนานประมาณสัก แปดถึงสิบชั่วโมงนะครับ ชุดนี้ โดยที่ด้านเนื้อเนี่ยเราจะไม่เราจะไม่ทอดมากนะ ตอนนี้มันก็เหลืองสวยแล้ว นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยผมก็จะไล่ทอดทั้งหมดอย่างละห้านาทีในส่วนที่เหลือนะครับ ถึงแม้จะดีแล้ว แต่ว่าเราจะทอดให้ทั้งหมดเนี่ย อ่ามัน กรอบคงที่นะครับ เพราะเราขายทั้งวันนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนที่จะได้รับรู้กัน ในการทำแฟรนไชส์เนี่ยก็จะเหลืองสวยนะครับ เป็นหมูกรอบแล้ว ที่เหลือผมก็จะเอาพวกนี้ลงทอดให้หมดแล้วนะครับ เพราะพักเพราะระหว่างที่รอจังหวะพักกันเนี่ยด้วยระบบที่เราด้วยระบบที่เราเซตขึ้นมามันก็จะพอดีกันสำหรับการทอดหนึ่งทอดสองทอดสามนะครับ นี่เราก็จะใส่สักสามชิ้น นะครับก็จะทอดพร้อมกันทีเดียวเลย โดยที่เอาลงเฉพาะด้านหนังก็พอนะครับเพราะรอบสามเนี่ยเป็นการลอดทอดลอดทอดไล่ไล่น้ำมันแล้วแล้วเพิ่มความกรอบเฉยๆนะครับ โดยที่เราพยายามจะรักษาให้เนื้อข้างในเนี่ยเขา ยังคงความขาวนุ่มอยู่นะครับเพราะเราเน้นกรอบแล้วก็นุ่มกรอบนอกนุ่มในนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วหลังจากที่ทอดครบทุกชิ้นกันแล้วนะครับ เบ็ดเสร็จเราก็ทอดครบแล้วนะครับ สำหรับหมูกรอบหกสามเป็นทุกชิ้นเลยนะครับ มาดูกันเสียง ฟังเสียงกันครับ สำหรับหมูกรอบหกสามเราก็เพื่อนๆก็สามารถ เข้ามาสั่งชิมได้นะครับอยู่ที่ซอยสุขุมวิทเก้าสิบสามหรือว่าใครสนใจ ทำแฟรนไชส์นะครับซึ่งเราจะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมระบบการสอนนะครับแล้วก็ระบบการกักเก็บหมูที่ วางไว้เราทอดแล้วก็ยังขายไม่หมดแล้วสามารถทำอย่างไร เนี่ยเราก็สามารถมาแพ็คได้ เพื่อเก็บใช้ในวันต่อไปนะครับก็จะมีตู้ที่เก็บของก็ลิ้นชักเก็บเงิน สมบูรณ์แบบนะครับ สำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์ก็สามารถ ทักทาย inbox เข้ามาได้เลยนะครับ